สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Toyota Vios ค่ะ มาจัดเป็นล้อแฟชั่นล้อพร้อมยางนะ ตัวนี้เป็น สี่รูร้อยขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็น อาร์ เอส ศูนย์ ศูนย์ ห้า อาร์ ถ้าจำไม่ผิดเป็นล้อที่เพิ่ง turn เข้ามาได้ไม่ถึง สอง เดือนนะ อ่าตอนตอนนี้ไปแล้วนะคะ ราคาอยู่หลักพันบอกเลย รวมเทอมคุณลูกค้าจ่ายไม่แพงค่ะ ตัวนี้ล้อแฟชั่นขอบ สิบเจ็ด อ่า อาร์ เอส ศูนย์ ศูนย์ ห้า อาร์ จับคู่กับยางเดตันนะ สองศูนย์ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ บอกเลยว่าใส่ขึ้นมาแล้วสวยมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบของคุณลูกค้านะ บางคนใส่แฟชั่นไม่ชอบกับล้อเดิม แต่บางคนไม่เคยใส่ล้อแฟชั่น เห็นว่ามันสวยงามก็อยากใส่ล้อแฟชั่น อันนี้ก็ อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกนะคะ ว่าจะเลือกเป็นล้อแฟชั่น หรือว่าล้อเดิมแท้นะ ความแตกต่างข้อดีข้อเสียมีเหมือนกันค่ะ แต่ใส่ขึ้นมาแล้วสวยเลยค่ะ ก็ดูสปอร์ตสปอร์ตนะดูวัยรุ่นขึ้นมาเลย ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นล้อเดิมล้อแฟชั่น ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปนี้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลค่ะ เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร เป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ไม่สะดวกเข้ามาเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยค่ะ มีบริการติดตั้งนอกสถานที่ในกรุงเทพและปริมณฑล ติดตั้งนอกสถานที่นี่จะเป็นเฉพาะล้อพร้อมยางนะ ไปถึงก็คือติดตั้งได้เลย ถ้าล้ออย่างเดียวเราไม่ได้รวมติดตั้งนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแวะให้ดูบรรยากาศร้านตอนนี้คึกคักมากค่ะ ตั้งแต่ช่วงคลิปแรกจนตอนนี้ยังไม่ได้พักกันเลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ไว้ใจเข้ามาใช้บริการร้านต้นยางยนต์ ยังไงวันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ